วันนี้ว่างก็เลย
วันนี้เช้า ก็ไม่เช้าแล้วนะแดดเปรี้ยง
เที่ยงแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เป็นช่วงที่เราจะมาทำบุญกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพักคนชราบางเขนค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่กับกระต่ายอ่ะ
มาแล้ว
แม่อยู่นู่น แกะดูเลยแกะดูเลยไหม
แดดเหรอ
ต้องยืนฝั่งนี้แดดตีแดดตี
เออเลิศใส่ไปฟิตเนสเลยค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยหึงนะ
ยังไม่หึง เคยเจอกันบ้างไหมมีไหมนี่ใช่ไหมสวัสดีค่ะ น้องวันเฉลิม น้องวันเฉลิมใช่ เล่นวัน ชื่อวัน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวออกจากนี่
หนีไปก่อนโอเคใส่มาแล้วฉันรู้ว่าฉันโกะ ป้าเหรอ ถุงดูดีกว่าใส่นี่ก่อนก็ได้ วันนี้นะ มาในเรื่องโอกาสพิเศษวันเกิดพี่กระแต
นี่ต้องถามคุณตาคุณตาอายุเท่าไหร่นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหม
อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ
ยอดแล้วนี่คืออะไรคะ
อันนี้ I love you
เมื่อกี้คุณตาพูดภาษาอังกฤษว่าคลองอะไรนะคะ
Congratulations
โอ้โหสุดยอดแล้วแบบการศึกษาสุดๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากที่ชมเชย
ชมเชยชมเชยด้วยคุณตาชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพล
ณัฐพล
ชื่อจริงชื่อถูกต้อง
ถูกต้องด้วย
ถ้าชื่อเล่นนะชื่อแบบคนคิดพูดขึ้นมาเองชิว
ชิวชิวชิว เฮ้ยมีสัญลักษณ์ I love you ด้วยนะและนี่คืออะไรนะ
เล็กน้อย
โอ้โหอัปเดตสดๆเลยนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
84
ฮะ จริงเหรอคะเนี่ยเห็นไหมแต่ละคนหนูว่าแข็งแรงมากเลย เกิดปี77สู้หนูก็ไม่ได้ นี่หนูยังไม่ได้รอบหนึ่งของคุณตาเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณตา คุณลุงที่น่ารัก คุณพ่อที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ทานข้าวอิ่มแล้วเนาะ เต้นไหวไหมคะ ไหวเหรอคะ โอ้โห สุดยอดเลย ตบมือด้วยคุณพ่อตบมือ เดี๋ยวมาเต้นกัน วันนี้เป็นวันเกิดหนูนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับผู้ร่วมบุญน้องๆ พี่น้องนะคะ ครอบครัวของกระแตนะคะที่น่ารัก วันนี้มาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็หนูเป็นนักร้องเนาะไม่รู้คุณพ่อรู้จักหนูหรือเปล่านะคะ บอกก่อน <laughs> เป็นนักร้องชอบร้องเพลงเดี๋ยววันนี้มาร้องให้ฟังนะคะ
บ้านนอกปีนี้ มีงานวัดเหมือนปี ก่อน
เสียงดีมาก
จิตใจ สะท้อนไม่มีพี่เหมือนปี เก่า
เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงเพราะๆให้คุณตาฟังนะคะแล้วถ้ามีเพลงเร็วๆเนี่ยอยากให้คุณตามาเต้นกันนะคะ คุณเห็นดีแล้ว คุณเจ้าค่ะ ที่คุณนำเมียน้อยมา ไขมันคอแล้วไขมันติดคอ
นึกว่าผ่องศรีวรนุชมาเองเลย
สงสารแก้วมากเลยแก้วโดนถีบไปแล้วอันนี้นางเอกนะคะนางเอก เสียงปรบมือกับแดนเซอร์ของเราด้วยนะคะ สักนิดนึง
หน้าตาร้อนมีไหม ไม่เอาเหรอพอแล้วเหรอ ตอนนี้นะคะรู้สึกอิ่มบุญโอ้โหลมเย็นรู้สึกสบายใจมีความสุขมากเลย ตอนนี้เราก็จะไปหิวกันต่อแล้วค่ะเพราะตอนนี้นะคะแฟนคลับรอกันอยู่ที่นู่นแล้วร้านครัวซองเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันไป จ้าเอตอนนี้นะคะมาถึงที่ร้านครัวซองแล้วนะคะ บอกเลยว่าอาหารอร่อยมากดนตรีเพราะนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยแต่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาเพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า private ส่วนตัวมากๆเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เตรียมอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เรียบร้อยนะคะ ให้กับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปมัมๆกันดีกว่าหิวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มกิจกรรมกันด้วยมาเลย
ตั้งแต่เปิดใจสาวแต่เป็นแฟนกระแตมานานยังคะ ตั้งแต่เปิดใจสาวแต่ ค่ะ ตอนนั้น 7-8 ขวบเต้นแบบพี่กระแตได้เลยไหมอันนี้ชื่ออะไรคะ แชมป์ แชมป์ชอบกระแตเพราะอะไรคะ เต้นเก่งมากแล้วแชมป์เต้นได้สักเพลงไหมคะคนนี้ชื่ออะไรคะ ตูนมีแฟนหรือยังลูกเราจะข้ามคำถามของกระแตไป อ๋อยังนะลูกนะ
ยังโสดอยู่นะครับคำถามต่อไปนะคะ
เออ
พร้อมแล้วฟังดีๆนะคะ ตุมบาฮัตซันเดเรฮอน ข้อนี้ค่ะ
น้องนิ้งน้องนิ้ง
ไม่ถูกค่ะเพราะนั่นไม่ใช่คำถามนะคะ
เขาให้ผมเอามาให้
ให้คุณ
เอาให้คุณแม่เหรอคะ
คำถามต่อไปนะคะถามต่อเลยว่าภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนั้นชื่อเรื่องว่าอะไร
แสนละช่อง8ครับ เอาเสื้อไปหนึ่งตัว ใครเต้นเก่งๆที่จะให้รางวัลพิเศษเฮ้ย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 อย่า มึงเก่ง ระวัง ระวังเฮ้ย แย่ทำไมเลย อ้าวนี่ บนสิ เดินด้วยเดินด้วย อ่ะทุกคนเต้นตามแม่
แม่นั่งก่อน
แม่นั่งกอดกันแม่ได้ไหม เสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยแล้ว เราก็ไม่เกรงใจกระโปรงกันเลยทีเดียว
พอกันทีไปกันไม่ไหวอกหักไม่ยั้งกันตายไม่เห็นตัวดี
อยากฟังเสียง รอพี่ที่บ้านนอกไปเลย อันนี้ฝ่ายชายแนะนำเลยนี่แชมป์
สักครู่อีกสักครู่เตรียมตัวเลย
มันนอกวันนี้ ไม่เหมือนมันนอกวันนั้นน้องเดินก้มหน้า มางานไม่กล้าสบตา กับใคร เมื่อตอบคำถาม ว่าแฟนไปไหน หรือพี่ไปมีคนใหม่ ถึงไม่กลับมา บ้า นเก่า
น้องแบงค์น้องแบงค์
โอเค
5 4 3 2
บ้านนอกวันนี้ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น พี่เดินก้มหน้า มา ไม่กล้าสบตา กับใคร เบื่อตอบคำถาม ว่าเมียไปไหน โอเคไหม
ขอเสียง KTFC หน่อยแล้ว เอาละตอนนี้เราจะมีตัวช่วยนะคะก็คือว่าเดี๋ยวพี่กระต่ายกับพี่โอชินจะเข้าไปช่วยเหยียบยืนจับมือกันหน่อยส่งพลังส่งพลัง
ไม่กี่คน ที่จะคอยรู้ทุกใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง
จับมือกันแล้ว
ไม่ว่าเธอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน
คุยน่ารัก
ไม่กี่คน ที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้ม ในชั่วโมงที่เหงา ใจ จากชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันให้ใจ คือกลับมืออยากฝากชีวิต
อ้าว
และหนึ่งในนั้น ก็คือ KTFC ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆโอ้ อยากบอกว่าฉัน รักเธออีกครั้ง คน ดี
Happy birthday ขอให้น้องกระแตมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สมหวังในทุกสิ่งนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนเพลง แฟนคลับทั้งประเทศทั่วโลกตลอดไป แล้วก็มีเพลงไหนซิงเกิลไหนออกมาก็ขอให้ปังๆ แล้วก็ ยอดทะลุมีงานโชว์ เยอะๆนะคะ แล้วก็รวยรวยรวยนะคะ
วันนี้เป็นวันดีวันเกิดของลูกสาว ที่แม่รักที่สุดแล้วก็รักลูกทุกคน แต่ว่าวันดีไม่มีมากมาย แต่วันนี้วันเกิดลูกสาวขอให้ลูกสาวประสบความสำเร็จ และคิดอะไรที่ไว้ในใจก็ให้ลูก สมปรารถนาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ลูกสวยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็แม่รักลูกสาวนะคะ Happy birthday ค่ะ
เย้ ก็ โอ้โห ขอบคุณมากเลย คือที่แบบ ดีใจคือไม่ใช่อะไรคือแต่รู้สึกว่า จะโชคดีที่แบบว่ามีแบบพี่ๆน้องๆทุกคนเลยข้างหลังด้วยนะคะ น้องแบงค์ด้วยน้องๆทุกคนที่เพิ่งมาด้วยนะคะ แบบคือรับรู้ได้ว่าทุกคนตั้งใจมา ด้วยความตั้งใจทั้งหมดทั้งมวลแต่รับรู้ได้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ไม่ได้พิเศษอะไรมาก เราอาจจะไม่ได้จัดงานยิ่งใหญ่ ดูดีอะไรนะ วันนี้ก็เป็นแบบครอบครัวจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่แต่ก็ดีใจคือมันเป็นความสุขค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันนานมากเนาะ น้องก็อยู่ตั้งแต่แบบ10 กว่าปีนะ ทุกคนเลยเป็น10เลยอ่ะ แล้วก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมป้าตู่ก็น่ารัก คอยหาข่าวให้ตลอดเลย แล้วก็ทุกคนเลยที่มานะคะ อาจารย์แบบศาสตร์ตัวเลขอย่างนี้เลย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยดีอ่ะอาจารย์น่ารักมากเลยอ่ะ
เอ๊ะจ๋า กล่องนี่ไงอยู่ในกล่อง
เอา
หนึ่งสอง
คนละน้ำลาย
ไปดูดตายเลยไม่บิ๊กหนึ่งโอ้โห มันเป็น prop
เอาพันคอมึงไว้สิพันคอไว้
สอง